ท่านผู้ชมคะ ไข่นึ่งทั้งฟอง อย่างนี้สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะ นำไปปรุงกับสลัด นำไปยำ หรือ นำไปทำพะแนงไข่ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการนึ่งนะคะ นำไข่มานึ่ง เคล็ดลับในการนึ่งให้ท่านผู้ชม เติมน้ำลงไปด้วยนะคะ เติมน้ำลงไปด้วย เพื่อให้ไข่ไม่กระด้างนะคะ แล้วนึ่งตามความสุกที่เราต้องการเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะท่านผู้ชม